รีวิว Business Class การบินไทยหลังจากที่ได้ยินว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมาก เริ่มที่ Welcome Drink แล้วก็ลูกจุ๊บหรือลูกชุบเก๋ๆ
เลือกหนังก่อนเลยมีให้เลือกหลายอยู่
เราไม่เห็นสิ่งนี้มานานหนังสือสวัสดีนางเอากลับมาแล้ว
แต่ว่าเรามาอ่านเล่มนี้กันดีกว่า
และปกติไม่ได้ชอบดื่มค็อกเทลนะแก้วนี้ไม่สั่งไม่ได้
แต่
เพราะว่าทำร่วมกับ Bamboo Bar ที่ Mandarin Oriental
กับเมนู Oriental Dawn
แก้วนี้ก็ต้องสั่งเพราะว่าเป็นเหมือน sparkling ที่มีความหอมของกุหลาบ
Take off ได้แป๊บนึง amuse-bouche ก็มา
และไฮไลท์ก็คือคาเวียร์มันมีแค่ไม่กี่สายการบินที่เสิร์ฟคาเวียร์บนชั้น
คือ
Business Class
นาง comeback ของจริง
ส่วน main เลือกเป็นแกะย่าง
จานนี้ประทับใจโคตรเนื้อนุ่มมาก
ทานกับไข่พะโล้ผักและที่สำคัญคือนี่พริกน้ำปลา
สั่งลาความแซ่บก่อนถึงยุโรป
cheese plate กับไวน์ก็ไม่พลาด ของหวานก็จัดเต็ม เอาจริงนี่พี่แอร์กะขุนให้อ้วนปะเนี่ย Amenity Kits เป็นของแบรนด์สิริวัณณวรี ซึ่งแบรนด์นี้จะมีแค่เส้นทางสายแฟร์เท่านั้น อย่างนี้ไปมิลานก็เลยได้
อ่ะพอทานข้าวอิ่มก็เริ่มตาปรือ
พร้อมนอนมากจุดนี้ sleep ไปหนึ่งยกอยู่ดีหิวอ่ะเฮ้ย
Deep สั่งอาหารว่างมาเป็นเส้นหมี่น้ำพริกโดยเชฟโบ คือจุดเนี้ยมันต้องรีบกอบโกยความแซ่บเนื้อออกปะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินอีกนาน
จานนี้บอกเลยอร่อยมาก
ส่วนคนข้างๆสั่งมาม่าไงกลิ่นหอมยั่วยวนสุดๆ แล้วพอวันมันตื่นแล้วมันก็ตื่นเลยก็เลยจัดกาแฟ drip มาอีกแก้ว
drip กันบนฟ้าไปเลย
ดูหนังจบแล้วก็ว้าไปที่อาหารมื้อที่สองซึ่งคือ breakfast น่ากินไปหมดข้าวมันไก่ก็น่ากินข้าวต้มก็น่าทาน
ข้าวต้มดีมาก ใครเจอเมนูข้าวต้มสั่งข้าวต้มเลย
ส่งท้ายมื้อบนเครื่องบินด้วยปาท่องโก๋สังขยา
ส่วน snack ที่แจกบนเครื่องอย่างลูกชุบช็อกโกแลตข้าวแตนยัดใส่ท้องไม่ลงละยัดใส่กระเป๋าไปก่อน
เอาจริงถ้ามาเที่ยวยุโรปนั่งการบินไทยดีสุดแล้วเพราะว่าเวลาดีสุดแล้วก็บินตรงด้วย
กินนอนกินนอนแป๊บเดียวก็โผล่มาอีกทวีปแล้ว